ไปกับ เอช Gamer นะครับ วันนี้มามาอยู่กับ เอช Gamer อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกมกับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะบอกเขาก่อน นับ cast แล้ว cast แล้ว นับ cast แล้ว ก็ คนที่มาจากมา cast เกมกับผมนะครับ ก็คนนี้นะครับ สวัสดีครับ เห็นวันสวัสดี ครับ สวัสดีครับ อืมครับก็นี่ก็เป็นคนรู้จักของผมนะครับอืม ก็ วันนี้ผมจะมา cast เกมกับเขาหรือเรียกว่าแกล้งคนครับ นะครับเขาบอกไงแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะแกล้งคนกัน แกล้งคน กัน แกล้งคนกันครับ แกล้งคนกัน อืมคลิปนี้เราจะมาแกล้งคนล้วนๆนะครับ ก็แหลกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า แถวๆนี้จิกน้อยนะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ จิกน้อย เราจะมาแกล้งคนอย่างง่ายเลยครับ ก็คือการประโยชน์นั่นเอง เออเราลืมทำอะไรสักอย่าง ผมลืมอะไรทำอะไรสักอย่างครับ นี่ แล้วก็ นี่ครับ เสร็จละ แค่นี้ อืม เราจะแกล้งคนกันด้วยอะไรดีครับ พริกหมูครับ add-on นะครับ นี่ add-on เหมือนเดิมไอตอนนั้นเคยเอามาเล่นด้วยกันครับ พริก นี่ ติ๊กครับ ต้องทำให้เขารู้จักว่าพวกนี้เราจะตีเราจะได้ของครับ งอตีเราจะได้ของครับ เขาจะตกใจกัน <laughs> เนี่ยเราจะเสกออกมาเลยโอ้ยแหลกแหลกโอ้ยแหลกนี่ มีเพจอยู่ตรงนี้ครับ อืม เราไม่ได้อยู่ในศูนย์ จุด หนึ่งจุดอะไรหนึ่งจุด ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์จุดห้านะครับ ก็ไม่มีตัวนี้เลย เดี๋ยวเราจะเอาอะไรสักอย่าง เราจะสอยคนอื่นครับ ยิงเข้าไป ยิง ยิงจ่อหัวครับ เขาไม่รู้ตัวหรอก ฮึบ เป็นไงบ้างยิงเข้าไปครับ นี่ครับบล็อก อันนี้ก็คืออะไรนะ ว้าวสุดยอดสุดยอดแหลกๆเลย เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดู นี่ ทำครั้งเดียว เห็นนะ ว่าจะเห็นคนนะ น่าจะ มันแหลกๆอะ มันแหลกมากเลยครับตอนนี้โอ้ เดี๋ยวเราจะ ที พี A ครับ เราจะ ที พี A ครับ A มานี่ ไม่ ที พี ดีกว่าเราว้าไปหาเขาเลยดีกว่า โอ้ เยอะ ขอด้วยขอด้วยโอ้อุ้ย ได้ไฟมาเลยครั้งแรก โย่ สวัสดีเพื่อนเพื่อนหน่อยครับสวัสดีครับ วันนี้ครับเออวันนี้สวัสดีสวัสดีครับ ก็ไปเดี๋ยวเราจะไป ทำคนกันครับหรือเรียกว่าเราละมันคนกัน ง่ายๆโอ้จุดไฟ จริงๆเดี๋ยวเราจะ ไอ้ขวานพวกนี้กันครับ จุ่มน้ำแบบอยู่ไหน กล่องอยู่ไหนอะเราไม่เห็น เว้ย อยู่ ตรงนี้ป่ะโอ้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ดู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  มาเราจะ ทำแบบนี้ทุกคนครับ ทรมานทุกคนกัน เดี๋ยวเราจะเอาแบบนี้ แจกของครับ แจกของแถวๆนี้ไว้ เราก็จะทำแบบนี้ อ๋อของดีทั้งนั้นครับนี่ อาณาเขตครับใครเข้ามาตาย โอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ย อาณาเขตเล็กโอ้ยดูมัน ทำ อะไรทำอะไรทำอะไร เจอ creeper ไปซะหน่อยเอา เจอ creeper ไปซะหน่อยนี่เจอเจอเจอ มีป้องกันระเบิดแล้วครับตอนนี้ เราจะแกล้งคนนี้อย่างล้วนๆครับ ตายอย่างรุนแรงครับ แล้วเราก็จะปุ๊บปุ๊บเอออะไรอะ โอ้ไม่ตายไม่ตายคนเก่งคนเก่ง คนเก่งใช่ไหมครับมา หืม ได้แอปเปิลแอปเปิลเหรอแอปเปิลเหรอระเบิดเด อืมตายคาเลย คาที่เลยครับ เราจะใส่ชุดเกราะไปลุยกับเขาครับ ลุยกับพวกนี้แหละ เดี๋ยวเราจะ enchant นิดนึงก่อน enchant ดาบ โอเคสามมันงั้น สามมันไว้ก่อนอุ้ยมี fire ด้วย เจ๋งดิ ว้าวของเรานี่เจ๋งสุดเลย นี่ครับ อาวุธโหดสุด เดี๋ยวเราจะไปลุยกับเขาครับเฮ้ยลืมเกือบลืมเกือบลืม ของที่ดีที่สุดต้องเอาไปด้วย ไป โย แหลกมากเลย สวัสดีโยโย เป็นไงมั่งโยโย โอ้ย ไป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 เดี๋ยวเราจะทำอะไรตัด ตัดคลิปมาแล้วครับผมลืมมาลืมไอ้นั่น อะไร เป็นไรเป็นไร ลืมครับ game mode ครับ เป็นไรขี้อ้อนเหรอขี้อ้อนเหรอขี้อ้อนมาขี้อ้อนใช่ไหม ลงไปละ ลงไปวู้ฮู้ ขี้อ้อนเหรอขี้อ้อนเหรอ เจอนี่หน่อยไหม เจอเปล่าเปล่าเปล่า แป๊บทำไม่ได้ เอ้า โอ้โหแข่งแกงใครแข่งแกงกันนี่ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็อ๋อหนึ่งว่าทำไมทำไม่ได้ มาอยู่ตรงนี้ตายแล้ว ท้องโดนแบนนะไม่รู้ด้วยนะโดนแบนจากเซิร์ฟเวอร์ไม่รู้ด้วยแหละ มันไงเออ เอาเปล่าเอาเปล่า โอริโอริโอกาจิบานยม เดี๋ยวผมจะบอกว่าโดนแบนไม่รู้ตัวนะ โดน แบน โดนแบน โดนแบน โดนแบนนะ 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 โดนแบนไม่รู้ด้วย อืม นี่ผู้ยิมส่ง แบนเข้าไป นี่โดนเด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์เลย ก็วันนี้ผมก็มีแค่นี้ครับ วันนี้ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ บาย